สวัสดีครับคลิปนี้มาเปลี่ยนกรองอากาศนะครับของรถยนต์ isuzu d-max นะครับหรือว่า d-max เก่านะครับผมได้รีวิวตัวสินค้าไปแล้วนะครับ ก็เป็นกรองอากาศของยี่ห้อซากุระนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนของเดิมนะครับ ก็เปิดฝากระโปรงนะครับ ระยะเปลี่ยนนะครับ ระยะเปลี่ยนก็อยู่ที่2ปีหรือว่า 40,000 โลนะครับ แล้วก็ ช่วงที่ก่อนหน้านี้ ช่วงที่ ยังไม่ได้เปลี่ยนก็ นำให้เป่ากรองนะครับ ทุกๆ 5,000 โล หรือถ้ามีฝุ่นเยอะนะครับทาง ที่มีฝุ่นเยอะก็ ประมาณสัก 2,000 3,000 โลก็ได้นะครับเพื่ออากาศที่บริสุทธิ์ในการ ก่อนที่จะเข้าเครื่องนะครับ ผมก็ใช้ยี่ห้อเดิมนะครับ มันก็จะมีรอยแตกนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ มีฝุ่น ตามสภาพการใช้งานนะครับ ใช้งัด จะมี เหล็กยึดอยู่4ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีเศษใบไม้ก็เอาออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ของใหม่นะครับในการ เปลี่ยนเข้าไป ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีตะแกรงนะครับ ก็ใส่เข้าไปปกตินะครับ แล้วก็ยึด มีที่ล็อกนะครับทั้งหมด4ตัวนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับท่าน สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับใน แอป ออนไลน์ทั่วไปนะครับสำหรับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับผมจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ในการซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับหรือจะเป็นยี่ห้อแท้ก็ได้นะครับ ก็ใช้งานดีเหมือนกันนะครับ ยี่ห้อนี้ก็ราคาย่อมเยานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ